ปวดหัวกับรอคอปสดคนนั้น เออ ไม่ใช่ประเด็นอะประเด็นเมื่อวานอะไม่ได้ว่าอยากมีดราม่าแต่ว่า คือดิฉันไม่เข้าใจว่าเนาะลูกค้า ทำไมถึงชอบแบบโวยวายโวยวายเกินเหตุอะ ดิฉันแค่รู้สึกว่าทำไมต้องโวยวายเกินเหตุเพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบสองแอดมินก็แค่ขอรายละเอียดเพราะว่าลูกค้าเขาซื้อทุเรียนไปสองลูก ลูกหนึ่งอ่ะเหมือนจะอ่อนแต่อีกลูกหนึ่งอ่ะมันเหมือนจะแก่แต่มันยังไม่สุก ทีนี้ลูกค้าเขาก็เหมือนเอาทุเรียนสปอกแล้วเอาทุเรียนสองลูกไปใส่จานเดียวกัน แอดมินก็เลยถามว่าเอ่อ ไม่ได้เช็คเนื้อก่อนใช่ไหมคะเพราะว่า เอ่อแอดมินเขาจะรู้เด็กเขาจะรู้ว่าลูกค้าคนนี้ซื้อของวันไหนเพราะว่าถ้ามันเลื่อนแชทถัดไปข้างบนอ่ะมันจะมีวันที่ลูกค้าเขา ซี เอฟ สินค้าแล้วของมันไปถึงก็เด็กมันก็น่าจะดูแล้วมันก็เห็นว่าเอ้ยของเพิ่งไปถึงวันหนึ่งเนาะทำไมทำไมเขาเพราะว่าเวลาเขาส่งมาเขาส่งแบบปอกหมดแล้วอะสอกปอกเป็นจานมาแล้วอะมาให้ เด็กก็เลยถามว่า เออคุณลูกค้าไม่ได้ไม่ได้เช็คเนื้อก่อนใช่ใช่ไหมคะอะไรประมาณนี้สักอย่างนึงแล้วก็เหมือนลูกค้าเขาก็น่าจะไม่พอใจประโยคที่ที่แอดมินดิฉันถามไป อะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้แบบคุยกันไม่รู้เรื่องเลยทีเนี้ยก็เลยไปใหญ่เลย นะลูกค้าก็เลยลูกค้าน่าจะเข้าใจว่า เด็กอะไปไปว่าเขามั้ง ไปกล่าวหาเขามั้งว่าเขาแบบเขาแบบเอ่อ อะไรอ่ะ เอ่อไม่ได้เช็คเนื้อทุเรียนแล้วก็รีบปอกทุเรียนซึ่งความจริงมันก็เป็นแบบนั้นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเด็กอาจจะใช้คำแบบ ประโยคอะนะประโยคอะคำไปการเรียบเรียงประโยคหรือการใช้ข้อความมันอาจจะไม่ อ่านดูแล้วอาจจะดูไม่น่ารักมั้งหรือว่าอะไรใดๆก็เลยแทนที่มันเรื่องมันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเนาะ เพราะว่าปัญหาทุเรียนอ่อนอะไรที่ฉันเจอทุกปีแต่ทำไมเรายังขายได้ก็เพราะว่าเราเคลมไงเรารับผิดชอบเราเคลมเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหา แต่เคสลูกค้าเนี่ยเหมือนเขาไม่ยอม ก็เลยเหมือนว่า เด็กดิฉันพิมพ์อะไรไปมันก็กลายเป็นว่า ผู้คนมันพูดไม่เข้าหูไปแล้วอะพูดง่ายๆพอพูดไม่เข้าหูแล้วพิมพ์อะไรมาก็เหมือนแบบชวนทะเลาะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย ชวนทะเลาะไปหมดเด็กก็แค่อยากจะแบบว่าขอดูขอดูอะไรนะขอดูวันที่หน้ากอง เอ่อถามว่าเออทุเรียนอ่ะสองลูกเอาไปเอาไปรวมในจานเดียวกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลูกค้าก็ไม่ก็ไม่ยอมตอบ ก็ไม่ยอมตอบแล้วก็เหมือนไม่พอใจ เราไม่พอใจข้อความของแอดมินเด็กก็ส่งเรื่องมาให้ ที่เด็กก็ส่งเรื่องมาให้ดิฉันดิฉันก็คิดว่าเออมันคงไม่มีอะไรหรอกมันคงไม่มีอะไรหรอกก็ดิฉันก็เลยบอกเด็กว่าก็อะไรนะดูแลลูกค้าไปตามเหตุผลเหตุผลหมายความว่า เอ่อถ้าลูกหนึ่งมันแก่แต่มันยังไม่สุกลูกค้าไปรีบปอกอ่ะคงเคลมให้ไม่ได้แต่อีลูกที่เขาผ่าออกมาแล้วมันดูขาวขนาดนั้นอ่ะโอเคดิฉันเห็นดิฉันก็รู้สึกว่าโอเคมันต่อให้เขาจะปอกก่อนก่อนเวลาที่เราเขียนใส่แผ่นคำแนะนำไปให้อ่ะคือดิฉันจะมีแผ่นคำแนะนำติดหน้ากล่องไปให้ทุกกล่องเลยนะคะที่ลูกค้า ซี เอฟ ทุเรียนไปว่า เอ่อให้รอ สามถึงห้า วันแล้วก็ให้เช็คเนื้อก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่ารีบร้อนปอกทั้งลูกโอเคก็ไม่เป็นไรอ่ะก็คิดว่าเดี๋ยวให้เด็กเคลมไปลูกนึงแต่อีกลูกนึงให้คุยกับลูกค้าดีๆว่าอันเนี้ยลูกเนี้ยน่าจะเคลมให้ไม่ได้เพราะว่าเราดูแล้วมันเป็นทุเรียนแก่แล้วสีมันเหลืองเลยอะแต่มันแค่ยังไม่สุกลูกค้าไปรีบร้อนปอกเกินไปอะไรแบบนี้ก็จะชดใช้ชดใช้ให้ลูกนึง ลูกค้าจะเอาเงินคืนก็โอเคไม่มีปัญหาก็คือเลือกได้สองอย่างเลยร้านดิฉันนะถ้าซื้อทุเรียนไปแล้วมันอ่อนจริงๆนะมีหลักฐานไม่ว่าเป็นคลิปวิดีโอเป็นภาพอะไรส่งมาโอเคแล้วเราดูแล้วโอเคอันเนี้ยเป็นทุเรียนที่มีปัญหาจริงก็จะรับผิดชอบสองอย่างให้ลูกค้าเลือกคือจะเอาทุเรียนลูกใหม่ไหมในน้ำหนักเท่าเดิมกับสองก็คือ โอนเงินคืนให้ในราคาที่ได้ ซี เอฟ ไป ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาจริงๆก็หวังคิดว่าเออให้เด็กเคลียร์จบ ไอ้ที่มันมีปัญหาก็คือไอ้ที่มันมีปัญหาก็คือเขาอะไม่ได้จบแค่ข้อความ inbox เขาเอารูปแล้วเลือกรูปด้วยนะอันที่ดิฉันไม่ไม่เข้าใจคือเขาเลือกรูป ไอ้ตอนที่เขามีปัญหากับเด็กหลังบ้านน่ะเขาเอาลูกเขาเอารูปทุเรียนที่เขาปอกสองลูกอยู่ในจานเดียวกันแต่พอเขาเอามาคอมเมนต์แต่พอเขาจะมาคอมเมนต์ หน้าโพสต์ที่ดิฉันแบบขายทุเรียนให้ลูกค้าท่านอื่นๆนะเขาดันเลือกเอารูปที่มันเป็นรูปของทุเรียนอ่อนลูกเดียว แล้วก็มาคอมเมนต์ ดิฉันก็เห็นพอดีเพราะว่าดิฉันเพิ่งโพสต์ไอ้โพสต์รหัสสสไปนั่นแหละที่ว่าจะให้จะให้แบบลูกค้า ซี เอฟ กันไป ก็เขาก็ไปคอมเมนต์ดิฉันก็ไปตอบดิฉันก็ไปตอบว่าดิฉันเห็นข้อความของพี่ของคุณพี่แล้วนะคะแต่ว่าอยากให้แบบให้ความร่วมมือกับแอดมินหลังบ้านเออให้ให้ให้ใจเย็นๆแล้วก็ให้ความร่วมมืออะไรแบบนี้นู่นนี่นั่น สักพักหนึ่งดิฉันก็กดเข้าไปดูนึกว่าเขาจะมาตอบอะไรปรากฏว่าเขาเขาลบข้อความ เขาลบข้อความเอ้ไม่ได้ลบรูปลบข้อความที่เขาคอมเมนต์น่ะ แล้วเขาก็มาตอบเพิ่มในแชทอย่างที่เห็นเลยก็คือเขาที่เขาแบบท้าว่าเขาอาจจะไม่ได้ท้าหรอกเขาอาจจะพูดแบบไม่รู้สิยังไงอ่ะเขาบอกว่าเออถ้าแคปก็แคปไปทั้งหมดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเป็นข้อความที่ตอนหลังอ่ะ ไอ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 รูปท้ายๆอ่ะจะเป็นข้อความที่ดิฉันคุยกับเขาแหละ ดิฉันก็เลยเอาไปโพสต์ดิฉันจำเป็นต้องเอาไปโพสต์เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเขามาเที่ยวคอมเมนต์น่ะ คอมเมนต์ในโพสต์ที่เราขายสินค้าให้คนอื่นแล้วมันจะทำแบบมันเหมือนแบบเอ่อสร้างความไม่น่าเชื่อถือให้กับร้านเราอะไรเงี้ย เออก็เขาเป็นคนอนุญาตเองบอกแคปก็แคปไปเลยแคปให้หมด แคปให้หมดจะได้ฟังความเห็นอะไรหลากหลายอะไรสักอย่างนึงแหละ อ่าโอเคเมื่อให้แคปก็แคปก็เลยแคป ไปทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นเลยที่ ช่วงแรกๆอาจจะเป็นแอดมินคุยแต่ช่วงหลังดิฉันคุยเอง ดิฉันก็คิดว่าเออถ้าเราคุยเองเขาคงจะใจเย็นขึ้นนะเพราะว่าหลายๆเคสพอถ้าดิฉันเป็นคนรับเคสเองอ่ะในเคสที่เด็กคุยไม่รู้เรื่องและลูกค้าเขาเรื่องเยอะ เขาแบบ เขาแบบไม่โอเคไม่พอใจกับ กับการรับผิดชอบของแอดมินอ่ะดิฉันก็จะคุยเองและหลายๆเคสก็คุยได้พอคุยแล้วโอเคเข้าใจเราก็รับฟังเขาก็เข้าใจแล้วเราก็จะพูดให้ฟังในมุมของเราในในมุมของร้านค้าว่าแบบนี้แบบนี้น่ารับผิดชอบได้แค่นี้เพราะอะไรนู่นนี่นั่นแต่ก็รับผิดชอบก็จะ หลายๆหลายๆเคสก็เคลียร์ได้แต่เคสเนี้ยแปลกมากก็คือแม้แต่ดิฉันไปคุยเองแล้วตอนแรกเขาก็โกรธแอดมินแต่พอดิฉันเป็นไปคุยเองเขาไม่โกรธแอดมินแล้วเขาโกรธดิฉันแทนเพราะเขาบอกว่าเพราะเขามีข้อความหนึ่งที่เขาพิมพ์เขาบอกว่าโอเครู้แล้วปัญหาไม่น่าจะอยู่ที่แอดมิน ก็คือเขาหมายความว่า เป็นที่เราเราใช้ให้เด็กพูดกับเขาแบบนั้นตอบเขาแบบนั้นซึ่งจริงๆไม่ใช่ ไม่ใช่ดิฉันเนี่ยโอ้พยายามบอกเด็กแล้วว่า เราเป็นแม่ค้านะ ดีร้ายก็เขาก็คือลูกค้า นะไม่ได้ว่าอยากเอาแชทลูกค้ามาลงมาไม่เคยเลย ใครจะอยากให้มันมีดราม่า คนขายของอ่ะไม่มีใครอยากมีดราม่านะ เพราะว่าคนมันมองหลายแง่หลายมุมใช่ไหม เออ ไม่ได้อยากมีดราม่าค่ะ แต่เมื่อลูกค้าเขาเขาเลือกวิธีแบบเนี้ยเราก็จำเป็นต้องปกป้อง ปกป้องชื่อเสียงของร้านอ่ะ เมื่อเขาไปเอารูปเอาอะไรมาคอมเมนต์อ่ะเราก็ต้องอ่ะถ้างั้นก็ ลงให้หมดแล้วเลยก็แล้วกัน แล้วก็ให้คนที่เขาได้เห็นรูปเห็นข้อความเขาตัดสินเอง ซึ่งดิฉันก็รับฟังได้ทั้งหมดนะเพราะว่าก็มีบางส่วนที่ ให้ให้ความเห็นดีแบบกลางๆว่าเออก็ ตำหนิการใช้ข้อความของแอดมินดิฉันเหมือนกันหลายคนก็ไม่ใช่เชิงตำหนิแล้วก็แนะนำว่า เอ่อต้องมีวาทศิลป์น่ะในการวาทศิลป์ในการใช้ วาทศิลป์ในการใช้คำ อะไรประมาณนี้อืม
แกะเหม็นมือ
นั่นแหละนะ ขายของอ่ะคนร้อยพ่อพันแม่ทุกคน หลายคนน่ะเลิกขายทุเรียนไปเลยนะทุเรียนออนไลน์เขาไม่ขายนะเขาไม่ชอบจุกจิก เขาขายยก เขาขายยกเลยถ้าจะไปซื้ออ่ะ ยิ่งชาวสวนนะเขาไม่ขายหรอกทุเรียน แบบที่ดิฉันขายปัญหามันเยอะของมันอยู่เนื้อมันอยู่ข้างใน ของเนื้อมันอยู่ในเปลือก ต่อให้เราจะคัดดีแล้วอะไรดีแล้วมันต้องมีแบบหลุด คิว ซี อ่ะ แล้วถ้าไปเจอลูกค้าที่คุยง่ายเรารับผิดชอบเราเคลมให้เขาจบเขาโอเคก็ดี แต่ถ้าไปเจอเคสที่
แม่หยิบเองของขูดสีส้มแม่หนูดีเอง
ไปเจอเคสที่อะไร
จ้ะ
รอให้พระมาช่วยขายค่ะจะสั่งนะพี่ก็รอไปเลยค่ะแต่ถ้าอยากกินกินเลยค่ะ แต่ถ้าอยากกินก็กินเลยแต่ถ้ารอพระก็ได้ แต่ถ้ารอพระก็รอไปค่ะ ก็รอไปก่อนต้นเดือน ต้นเดือนค่ะ ต้นเดือนค่ะ ได้ซื้อแน่ใครที่อยากซื้อกับพระก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาก็รอสิ้นเดือน ต้นเดือนต้นเดือนค่ะต้นเดือน กุ้งแห้งน่าจะหมดแล้วนะคะที่โพสต์วันเนี้ยไม่น่าจะเหลือละ หมด มันมีนิดเดียว <laughs> หมดแล้วค่ะวันนี้ที่โพสต์ขายอ่ะ น่าจะหมดเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามแอดมินก่อนว่าหมดหรือยัง เดี๋ยวลองถามดูค่ะไม่มั่นใจนะ แต่คิดว่าน่าจะหมดแล้วเพราะว่ามันมีมาส่งนิดเดียว
อ่าใบ ไม่ได้
เดี๋ยวลองถามดูก่อนค่ะ
ผักเขม็ดอะ ใบเขม็ด
ใบอะไรมันมันอะอะไรนะใบอะไรนะ
ผักเขม็ด
ทางนี้เขาเรียกไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ใบแต้วพ่อใบแต้วอีกอย่างหนึ่ง
เอาเหรอไม่ใช่แต้วเหรอ
ไม่ใช่แต้ว
มันเหมือนแต้วนะเนี่ยสีอะ
ใบแต้ว
เออสีมันเหมือนใบแต้ว
สีเหมือนใบแต้ว
ตอนนี้เก็บขายกันเยอะใบเตอร์ไม่ขายไม่ทัน
ใบแต้วกำลังออกพ่อ
คุณแพรรี่ทำอะไรก็ขายดีก็เราคัดของดีอ่ะ ก็เราคัดของดีอ่ะ
กินกับพวกไอ้นี่นะไอ้พวกแหนมเนืองอะ
เราคัดของดี
อันนี้มันก็จะออกเปรี้ยวๆหอม
เดี๋ยวถามก่อน
มันมันเปรี้ยว
ถ้าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเหลือเดี๋ยวจะมาเปิดตะกร้าให้นะคะ
พรุ่งนี้เราจะต้องใส่เกลือหรืออะไรไหมไม่ต้องเนี่ย
ถ้าเดี๋ยวเหลือเราจะมาเปิดตะกร้าให้นะคะ
ๆเราก็หยอกเออใส่น้ำตาลหน่อยๆแต่เราใส่น้ำน้อย
อืม
ไม่ใส่น้ำเยอะ
ขึ้นไปนอนบนที่นอนเลย
ใคร อ๋อชาดำชาดำมันชอบอยู่กับคนแม่มันขี้อ้อนบางทีก็สงสารมันนะเข้าบ้านไม่ได้นั่งหน้าแจ๊
ตาดำ
มันเข้าไปแล้วมันฉี่
แล้วเครื่องนอนของเรา
คุณฟ้าเอาอันนี้ไป
มีที่ที่ค้าก็ได้อยู่นะมด มีที่ที่
เย่
ค้าก็มด
พี่เนี่ยก็ช่วยพ่อถือมะม่วงไปอ่ะพ่อไปสวนมดแล้วเนี่ย เนี่ยมะม่วงของเราด้วย